สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกแบบเดียวกับเราไหมนะคะ วันนี้เราจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ ให้เลือกนี่คือ deck ที่หนึ่ง อันนี้คือ deck ที่สอง นี่คือ deck ที่สามนะคะ เลือกไพ่กองที่คุณนะคะ ชอบมากที่ที่สุดแล้วดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ แล้วก็คิดถึงหน้าเขานะคะว่า เขาคนที่คุณชอบอยู่อ่ะเขาใจตรงกับคุณไหมนะคะ เลือกได้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะคะ Emperor นะคะ King ถือเหรียญ สามไม้เท้านะคะ ตัวตนของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่า ชอบอะไรใหม่ๆนะคะ ชอบความมีเพื่อนหรือเขาอาจจะเป็นคนเพื่อนเยอะนะคะ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณมากพอสมควรเหมือนกัน หรือตัวคุณกับตัวเขาอะสื่อสารกันผ่านทางโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลนะ เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง เขาจะไม่ค่อย สนใจใครหรือไม่ชอบให้ใครบังคับนะคะ หรือตอนนี้เขากำลังตั้งใจทำงานของเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็โฟกัสที่เรื่องงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณกัน สี่ดาบ Emperor Strength นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยจะคล้ายๆกัน เขาเนี่ยเป็นคน มีความเป็นตัวตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบให้ใคร ไม่ชอบให้ใครบังคับ ตัวคุณเองก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเช่นกันนะคะ ถ้าเขาเป็นคิงคุณก็เป็นควีน คือคุณคู่กันมาเลย คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วมีความมั่นใจในตัวเอง มีความสุข กับตัวเองได้โดยไม่ต้องแคร์หรือว่าไม่ต้องสนใจใคร คุณเองเป็นคนที่ กับความรักค่อนข้างจะนิ่งหรือ บางคนเนี่ยไม่ได้มีความรักมานานแล้ว หรือไม่ได้สนใจเรื่องความรักหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มีความอดทนในความรักสูงมาก คือเวลาคุณชอบใครอ่ะหรือรักใครสักคนคุณจะสามารถรอคนคนคนนั้นได้ โดยที่คุณไม่ได้แสดงความรู้สึกท้อ หรือบางคนนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่ มีความแข็งแข็ง มีความดุดันนะคะ คุณสามารถควบคุมเขาได้นะ ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ไม่ยอมใคร ไม่ชอบให้ใครบังคับก็จริง แต่คุณเองอ่ะอาจจะสามารถบังคับหรือทำให้เขามีความรู้สึกแบบ กังวล กังวลหรือกลัวคุณได้นะคะ เพราะว่าตัวคุณอ่ะน่าจะ เป็นคนที่ มีเขาเรียกว่า มีอำนาจเหนือเขาก็ได้นะคะ ในบางกรณีนะ เพราะว่าคุณเองก็เก่ง ถ้าเขาเป็นผู้ชายที่เก่งคุณเองเองก็เป็นผู้หญิงที่เก่งเช่นกัน แล้วคุณเป็นคนที่อดทนสูงมาก แล้วรู้จักควบคุมสถานการณ์ รู้ว่าคนไหนควรเลย รู้ว่าคนไหนควรนิ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะ ควบคุมเขาได้ในระดับหนึ่งเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใจคุณกับเขาตรงกันไหมนะคะ ห้าไม้เท้า สิบไม้ ไฮโรเฟนต์ ถามว่าใจคุณตรงกันไหม มันยังไม่ได้ชัดเจนว่าใจคุณน่ะสองคนตรงกันไหมนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้อ มันไม่เปิดใจคุยกัน หรือตัวคุณอะแข็งแข็งบังคับเขา หรือนิ่งใส่เขา ตัวเขาก็เป็นคนที่แบบ ไม่สนใจความรักเหมือนกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย แต่มัน แต่อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตานะคะ มันทำให้มาเจอกันนะ คือเหมือนกับใครบางคนอาจจะมีการ ได้ สวดมนต์ร้องขอหรือมีการขอพรเกี่ยวกับความรักมาทำให้ได้เจอกันนะคะ อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยเรามาถามว่าใจเขาตรงกับคุณไหมนะ ตามหัวข้อนะ ใจเขาตรงกับคุณไหมนะคะ ใจเขาตรงกับคุณไหม มันก็มีความรู้สึกที่ตรงนะ แต่เขาอะเป็นคนที่ไม่แสดงออก เขากลัวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ กลัวว่าถ้าเป็นฝ่ายแสดงออกไปอะแล้วเขาอะจะไม่ได้รับกลับคืนมาเหมือนที่เขาแสดงออกไปนะ เขาเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงมากๆ แล้วเป็นคนที่รักคนยากมากๆคนนึง แต่เขาอะก็รู้สึกพิเศษกับคุณหรือชอบคุณนะ แต่ว่าเขากลัวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ถามว่าใจเขาตรงกับคุณไหม ก็ตรงนะคะ แต่อาจจะไม่ตรงมากเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าคุณชอบเขา แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาอาจจะชอบคุณกลับมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือมันยังไม่ได้มากนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกดีๆและพิเศษให้คุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสรุปสำหรับความรักของคุณกับเขาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ ค่ะไพ่เขาบอกว่านะคะให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองแล้วอ่ะมันจะมีความ รักที่ดีๆเข้ามาหรือมันจะมีความเกิดความโรแมนติกในความรักนะคะ แต่มันจะเกิดจากคุณต้องรู้จักรักตัวเองก่อนก่อนที่จะไปรักคนอื่นนะคะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขาก่อนนะ สิบถ้วย จัสติส สิบไม้เท้าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆคนหนึ่งนะคะก็อาจจะทำงานเก่งนะคะมุ่งมั่นนะคะหรืออาจจะทำงานจนไม่มีเวลาเลยก็ได้นะ ให้คุณดูดีๆนะคะตัวเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้วหรืออาจจะแต่งงานมีคนรักแล้วนะคะหรือมีใครที่คุยอยู่ก่อนแล้วก็ได้นะ แต่เขาเป็นคนที่จริงจังมุ่งมั่นกับการทำงานนะคะเขาทำงานเพื่อครอบครัวนะคะเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขนะคนคนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวตนของคุณกันค่ะ ตัวตนของคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความสุขในแบบของตัวเองนะ คนเป็นคนที่มีความสุข มากๆคนหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอะแทบจะไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณเครียดนะคะ การงานคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่ามันจะมีความหลังอะไรบางอย่างที่มันฝังใจคุณคุณอาจจะเป็นคนที่รักคนยากหรือมีความ หลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เปิดใจรับคนยากนะคะ แต่ว่าตัวคุณน่ะ น่าจะ เหมือนกับมีความรู้สึกที่ดีกับเขานะคะหรือส่วนตัวหรือสนใจตัวเขาเป็นพิเศษหรือตัวคุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามีแฟนหรือมีคนรักหรือมือคนที่เขาคุยคุยอยู่นะ เหมือนคุณรู้อะค่ะ ความเดี๋ยวเรามาดูว่า คุณสองคนใจตรงกันไหมนะคะ เจ็ดเหรียญ สี่เหรียญ Temperance นะคะ Temperance รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นการหยุดนิ่งหรือมีการหยุดมองนะคะ ไม่ได้เปิดใจกันให้เต็มที่ บางครั้งอาจจะมีความหึงหวงนะคะ จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าคุณเคยเป็นแฟนเก่ากัน แล้วมีการเลิกลากันไป มันอาจจะ เป็นการหยุดมองความสัมพันธ์ของกันและกัน แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เคยคบกันเลยเนี่ย อะต่างคนต่างแอบชอบกันอยู่ หรือคุณแอบชอบเขา ต้องบอกว่าบางทีใจคุณอาจจะไม่ตรงกันนะคะ มันจะมีบางคนที่อยากหยุดความสัมพันธ์แล้วไม่ได้อยากไปต่อนะคะ ก็คือไม่อยากให้มัน พัฒนาไปมากกว่านี้นะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าใจเขาตรงกับคุณไหมนะคะ ห้าเหรียญ เดอะสตาร์ สองไม้เท้า สองดาบนะคะ ต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่ใจตรงกับคุณนะคะ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือว่า ถ้าเขาไม่มีเนี่ย เขาก็อาจจะมองว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาหวังไว้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนในสเปคหรือคนที่เขาต้องการนะ ตัวเขาเองอ่ะจากไพ่ค่อนข้างเด่นชัดว่าเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้ว และเขาก็เลยไม่ได้สนใจคุณ หรือถ้าเขาสนใจคุณนะ เขารู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เขาเลยเลือกที่จะไม่เปิดใจให้คุณนะคะ ถ้าถามว่าใจเขาตรงกับคุณไหม ต้องบอกว่าใจเขาไม่ตรงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้เขาบอกว่าให้ปล่อยปัญหานะคะ หรือปล่อยสถานการณ์นี้ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณกับเขา จะเป็นคู่กันนะคะ มันก็จะเป็นคู่กัน แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ให้ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ คุณไม่สามารถไปแก้ไขหรือไปทำอะไรได้นะคะ ในกรณีที่เขามีคนรักหรือมีคนคบอยู่แล้ว คุณทำได้แค่ปล่อยนะคะ ปล่อยให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปนะคะ คุณอาจจะ ไม่ได้สมหวังกับเขาในครั้งนี้นะคะ แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ คุณจะได้เจอกับคนที่ทำให้คุณสมหวังหรือคนที่ใจกับใจตรงกับคุณในอนาคตนะคะ ก็ไพ่กองที่สองนะคะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเรามาดูตัวตนของเขากันนะคะ สองดาบ The Fool King of Cup เขาอาจเป็นคนที่นะคะเดินทางบ่อยชอบผจญภัยนะคะไม่ค่อยเกรงกลัวอะไรนะคะเป็นคนที่มุ่งมั่น ในการทำงานพอสมควรเป็นคนที่คิดตัดสินใจอะไรละเอียดรอบคอบแต่เป็นคนที่สนุกสนานนะคะชอบอิสระและอิสระนะคะเวลาเขาชอบใครเนี่ยเขาจะทุ่มเทนะคะแต่มักจะไม่ค่อยคิดจะพัฒนาหรือว่าคิดจะคบใครจริงจังนะคะเขาจะปล่อยทุกอย่างไปตาม ธรรมชาติอิสระของเขานะคะเขาจะไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนะแล้วมาดูตัวตนของคุณค่ะ แปดถ้วย Lover Justice นะคะ คุณอาจจะ เดินถอยจากความสัมพันธ์ใครมาหรือตัวคุณเองกำลังคิดว่าอยากจะถอยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่ไปคุณก็เป็นตัวเลือกของเขา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว มัน มันอยู่มานานแล้วแล้วเขาไม่ได้มีความชัดเจนให้คุณเพราะตัวเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับใครในแบบคนรักนะคะเขาคุยได้เขาเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ได้และเขามีตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะซึ่งคุณเองก็รู้ว่าคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วทำไมฉันยังต้องอยู่ตรงนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าอยากหันหลังจากเขานะ แล้วมาดูว่าใจคุณกับเขาตรงกันไหม สองไม้เท้า Temperance เด็กถือไม้เท้าจริงๆใจคุณสองคนค่อนข้างตรงกันนะคะเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีการรอคอยสักหน่อยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะตัวคุณเองก็มีแต่เขาในใจหรือว่าคิดถึงเขาตัวเขาเองก็มีแต่มีคุณในใจอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนรักอิสระมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่จริงจังนะคะความสัมพันธ์ของคุณนะมันก็เลยจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่รอคอยแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในวันข้างหน้าเรามาดูว่าใจเขาตรงกับคุณไหมนะ สิบไม้เท้า เก้าดาบ เด็กถือดาบ ถามว่าใจตรงกันไหมถ้าเขาไม่ใจตรงกับคุณเขาจะเครียดทำไมเขามีความรู้สึกเครียดนะคะรู้สึกเหนื่อยเขาอะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือตัวคุณอาจจะเอาแต่ใจตัวเองจนทำให้เขารู้สึกเครียดนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปไหนเพราะตัวเขาเป็นคนรักอิสระเขาไม่ชอบให้ใครมากดดันไม่ชอบให้ใครมาเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ไม่ชอบคนที่แบบ บังคับเขา มันก็เลยทำให้เขาอะรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่จริงๆแล้วคุณสองคนอะชอบกัน แต่พอชอบกันแต่ว่าเขาไม่ได้อยากไปต่อ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เครียด เขาไม่ชอบความเครียดนี้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนเขาใจไม่ตรงกับคุณ ทั้งที่จริงๆแล้วว่าตอนแรกเขาชอบคุณนะ เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณเลยล่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาบังคับ หรือไม่ได้คิด จะ มีใครจริงจังนะตอนนี้ไม่คิดที่จะมีความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะไปคาดคั้นเขา มันทำให้เขาเครียดแล้วเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้จนรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อนะ ไพ่เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าคุณนะไม่ควรยึดติดหรือว่าไปคาดคั้นกับความสัมพันธ์สัมพันธ์ครั้งนี้มากเกินไป ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะถอยออกมา คุณก็ถอยออกมาได้เลยนะคะ การถอยของคุณอาจจะทำให้คุณเจอรักแท้นะคะ หรือพบรักแท้ที่โรแมนติก หรือความรักแท้ในวันข้างหน้าอาจจะรอคุณอยู่นะ ถ้าเขาใช่นะคะ เขาจะเป็นคนที่เดินเดินเข้าไปจริงจังกับคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณ ถ้าคุณ ยังไม่สามารถที่จะ คบกับเขาแบบไม่มีสถานะ หรือคุยกันแบบไม่มีสถานะได้ ก็ให้คุณถอยออกมาก่อนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดนะ แล้วถ้าเขาใช่รักแท้ของคุณเนี่ย เขาจะเดินเข้าไปหาคุณ แล้วไปขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ คุณอาจจะได้เจอรักแท้นะคะ รักที่โรแมนติก รักที่ดีด้วยนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้งสามกองนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะคะ ทุกทุกการดูดวงนะคะ รายได้จากการดูดวงเนี่ยเราจะมีหักไปทำบุญนะคะ ตามโครงการต่างๆนะคะ ยังไงก็วันนี้ฝากฝาก ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ